สวัสดีค่ะ คุณธนภรค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเปลี่ยนกระถาง อันนี้เป็นส้มจี๊ดนะคะ แล้วก็มีมะม่วงหาวมะนาวโห่แล้วก็ต้นหม่อนต้นมัลเบอรี่นะคะ จะเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็จะมาปลูกข่าตะไคร้นะคะ เดี๋ยวเราจะรื้อของในกระถางเดิมออก แล้วก็มาปลูกข่าตะไคร้แทนนะคะ ตอนนี้ก็จะมาดูการเตรียมดินนะคะ ก็จะเตรียมดินเหมือนเดิมนะคะ มีขี้วัว มีขุยมะพร้าว แล้วก็มีดิน รวมทั้งดินเก่าแล้วก็ดินใหม่นะคะ และที่เพิ่มเติมนะคะ ก็คือจะใส่เปลือกไข่ลงไปด้วยนะคะ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ เราก็เปลี่ยนกระถางใหม่ใส่มะพร้าวสับไปก่อนค่ะ กำลังออกลูกเลยค่ะ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโหเราจะตัดกิ่งก่อนนะคะ ต้นนี้ฤดูที่ผ่านมานะคะ ก็ให้ลูกแล้ว1ลูกค่ะ เดี๋ยวมาดูปีต่อไปนะคะ จะให้เท่าไหร่นะคะ เราปลูกในกระถางด้วยแหละ มันจำกัดเนาะ จำกัดการโต แล้วก็ตัดไปเลยค่ะ เพราะตอนนี้ไม่ใช่ฤดูให้ลูกแล้ว เตรียมกระถางเหมือนเดิมนะคะ ต้นหม่อนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะยกไปตั้งข้างนอกค่ะ เราจะมาเตรียมที่ปลูกข่าตะไคร้กันต่อนะคะ ตรงนี้นะคะ แต่เดิมเป็นกระถางเศรษฐีวินสันค่ะ แล้วก็ขุดเอาตอออกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพรวนดินอีกหน่อยนะคะ แล้วก็จะใส่ปุ๋ย ใส่กาบมะพร้าวเลยค่ะ แล้วเราจะเตรียมปลูกนะคะ อันนี้คือข่าที่เพื่อนขุดมาให้นะคะ เราต้องเตรียมที่ปลูกนะคะ ต้องขุดตรงนี้เข้าไปให้ลึกๆค่ะ ครูธนภรจะปลูก ทั้งกอไปเลยในที่เดียวเลยค่ะ จะไม่แยกนะคะ เดี๋ยวเวลานั้นเราก็ มาขุด ค่อยๆขุดกินเลยค่ะ ก็จะขุดหลุมลงไปลึกหน่อยนะคะ แล้วก็เอาลงไปทั้งกอ แล้วก็กลบดินค่ะ เราปลูกฝั่งเดียวนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเราจะปลูกตะไคร้ค่ะ เรามาเตรียมขุดหลุมที่จะปลูกตะไคร้นะคะ เพื่อนให้ตะไคร้มา2กอค่ะ กอแรกเราจะปลูกทั้งกอเลยนะคะ แล้วกอที่2เราจะแบ่งครึ่งนะคะ ปลูก เวลานั้นก็ตัดกินเลยได้ง่ายๆนะคะ เนี่ยปลูกทั้งกอเลยค่ะ กลบนะคะ แล้วอีกกอหนึ่งก็เดี๋ยวแบ่งครึ่งปลูก อันนี้นะคะ นี่ก็อีก1กอ เดี๋ยวเราจะแบ่งนะคะ แบ่งทำเป็น2กอ ปลูกเสร็จก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ เสร็จแล้วค่ะ การปลูก ข่าตะไคร้นะคะ ในบ้าน ด้านหลังข่าตะไคร้นะคะ ก็จะเป็นต้นมะกรูดนะคะ ที่อยู่ในกระถางติดกับถนนเนี่ยนะคะ ได้เปลี่ยนกระถาง มะม่วงหาวมะนาวโห่ ต้นหม่อนมันเบอรี่นะคะ ต้นส้มจี๊ดค่ะ แล้วก็ พริกค่ะ พื้นที่นิดหน่อยก็สามารถปลูก ผักพืชผัก เอาไว้ ทำอาหารได้นะคะ หลังจากปลูกมา 17 วันนะคะ ข่าตะไคร้ก็ แตกใบขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต้น หม่อนกันค่ะ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ ก็ เริ่มแตกใบอ่อนนะคะ ที่เราตัดออกไปตอนนั้นนะคะ แล้ว ต้นส้มจี๊ดนะคะ ลูกก็โตขึ้น เราไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะคะ ณ วันนั้น แต่ต้นหม่อนนะคะ วันนั้น เราตัด ต้น เราตัดหมดเลยค่ะ ตัดจนแบบ เหลือไม่เยอะเลยค่ะ ตัดต้นเป็นครึ่งครึ่งต้นไปเลยค่ะ แล้วตอนนี้เขาก็ แตกนะคะ แตก แล้วก็ออกลูกนะคะ โดยสัญชาตญาณของต้นไม้เนาะ ถ้าถูกตัดยอดไปตัดต้นไป นะคะ แล้วก็จะแตกใบอ่อน แล้วก็จะออกลูกนะคะ สำหรับต้นหม่อนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ